ข่าวดีสำหรับคนที่กำลังสนใจ Galaxy S21 สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสริญนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Samsung นะครับเจ้า Samsung Galaxy S21 เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leak นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีนึงคือเริ่มต้นนี้นะครับคือหลังจากที่ Samsung เองเนี่ยตัดสินใจนะครับใช้เจ้าตัว Fingerprint Scanner เป็น ultrasonic นะครับเริ่มต้นเนี่ยเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับก็คืออยู่ในเจ้าตัวรุ่นตัว S10 ออกมาเนี่ยเจ้าตัว ultrasonic เนี่ยยังใช้งานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ตัวนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับก็คือเจ้าตัว Galaxy S10 Plus นะครับตัวนี้เนี่ย การใช้งานของพวก Fingerprint Scanner บางทีใช้งานนี่ก็ยังงุนหงิดนิดนึงนะครับเวลาใช้นี่ก็ต้องใช้เจ้าตัว Face Scanner เนี่ยมันก็จะเร็วกว่านิดนึงนะครับแต่ว่าหลังจากข่าวดีตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือเราจะพูดคุยนิดนึงก็คือในเรื่องพอกระโดดมาที่เจ้าตัว S20 Series นะครับ ก็ยังมีการปรับปรุงในเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับแต่ว่าในเรื่องของฮาร์ดแวร์เนี่ยก็ยังไม่มีการปรับปรุงขึ้นมาสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ย รอบนี้เนี่ยถือว่าเป็นข่าวดีของคนที่ใช้เจ้าตัว Galaxy S21 นะครับเพราะว่าทางคุณ Ice Universe เนี่ยก็มีการเปิดเผยมาเรียบร้อยแล้วว่าเจ้าตัว Fingerprint Scanner เนี่ยจะถูกอัปเดต ขึ้นมานะครับจากเจ้าตัว S20 เนี่ยเป็น S21 เนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยจะขยายวงให้กว้างขึ้นเวลาที่เรา กด Fingerprint Scan ไปเนี่ยคือจะได้ไม่มีปัญหาในการที่เราจะสแกนนิ้วนะครับ โดยพื้นที่ที่เขาจะปรับปรุงเนี่ยนะครับก็คือจากแรกๆเนี่ยขนาดของมันเนี่ยจะอยู่ที่4 คูณ 9มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาจะขยายวงกว้างเป็น8คูณ8มิลลิเมตรนะครับซึ่งถือว่าใหญ่ขึ้นมา 1.7 เท่าก็คือใหญ่ขึ้นมาเกือบ 2 เท่าเลยแล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยความเร็วในการสแกนนิ้วเนี่ยเร็วขึ้นเท่าตัวนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นการปรับปรุงในเรื่องของฮาร์ดแวร์นะครับเพราะว่าปกติเนี่ย รุ่น 2 รุ่นที่ผ่านมาที่เขาปรับปรุงมาเนี่ยครับเขาจะปรับปรุงเฉพาะตัวซอฟต์แวร์เท่านั้นเองจริงๆแล้วเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยทาง Samsung เองเนี่ยกะจะใส่มาในเจ้าตัว Note 20 นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็เลยไม่ได้ใส่มานะครับแต่ว่ายังดีที่ในเจ้าตัว S21 เนี่ยเขาจะใส่มาด้วยแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับคือทาง Samsung เองเนี่ยเขามีเป้าหมายว่าต้องการจะให้เราเนี่ยพื้นที่ในการสแกนนิ้วเนี่ยจริงๆเขาอยากจะทำให้มันเป็นทุกที่เลยทั้งจอเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องรออีกรุ่น 2 รุ่นให้ทาง Samsung เขาพัฒนาก่อน ส่วนในเรื่องของชิป Exynos นะครับ 2100 ที่พวกเราคนไทยเนี่ยคงจะได้ใช้มากกว่าเจ้าตัว Snapdragon 888 อย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าถามเนี่ยถามผมเองเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยปีหน้าถือว่าอาจจะเป็นปีที่ดีของ Exynos ก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจาก การเปรียบเทียบชิป 2 ตัวนี้นะครับ เจ้าตัว Snapdragon 888 กับเจ้าตัว Exynos 2100 เนี่ยคุณ Ice Universe เนี่ยก็ออกมาระบุมาว่าคนที่ใช้ Exynos เนี่ยอาจจะดีใจที่ได้ใช้ Exynos มากกว่า Snapdragon ด้วยซ้ำเพราะว่า พลังงาน ประสิทธิภาพของมันเนี่ยถือว่าตอนนี้นะครับถ้าเกิดวัดกันจริงๆเนี่ยตอนนี้สูงกว่าเจ้าตัว Snapdragon 888 เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยพวกเราเนี่ยกังวลกันจริงๆเนี่ยในเรื่องของความร้อนมากกว่าสิ่งอื่นใดนะครับเพราะว่าพอความร้อนเข้ามายุ่งเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้อุปกรณ์มันเริ่มเพี้ยนแล้วก็เสื่อม คุณภาพเร็วขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยเจ้าตัว Exynos เนี่ยขึ้นมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพวกเรา ทั้งโลกเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือทาง Qualcomm เองเนี่ยชิป Snapdragon ตั้งแต่เจ้าตัว 865 ของเขาเนี่ยนะครับคือราคาสูงมากๆตัวเขาเองเนี่ยคิดว่าเขาเองเป็น monopoly หรือว่าเป็นเจ้าตลาดนะครับเขาก็เลยสามารถเพิ่มราคาตรงนี้ได้ถ้าเกิดว่า Exynos สามารถทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยขึ้นมาได้แล้วก็ราคาถูกลงมาได้เนี่ยคือทาง Qualcomm เองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะยืนราคานี้ได้เขาจะต้องลดราคาลงมาเพื่อจะสู้กับคู่แข่งของเขาเหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็น win-win ด้วยกันทั้งคู่คือพวกเราก็ได้ใช้ของดีมากขึ้นนะครับแล้วก็ในราคาที่ ถูกลงด้วยนะครับวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดของผมนะครับทุกคนคิดว่าเจ้าตัว S21 เนี่ยมีข่าวดีแบบนี้แล้วก็ได้ใช้เจ้าตัว Exynos สำหรับคนไทยแบบพวกเรานะครับคิดว่ายังไงกันบ้างหรือว่าโอเคยังไงก็ยังอยากจะได้ เจ้าตัวชิป Snapdragon 888 มากกว่านะครับ คือถ้าเป็นไปได้จริงๆเนี่ยส่วนตัวผมเองเนี่ยก็อยากจะลองเจ้าตัว Exynos ที่เขาพูดถึงก่อนเพราะว่าถ้าเกิด ทางคุณ Ice Universe นะครับแล้วก็ทาง Samsung เองเนี่ยก็มีการเปิดเผยคลิปนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ใช้เจ้าตัว Exynos แล้วก็อดทน กับเจ้าตัว Exynos มานะครับแล้วก็เชื่อว่าปีหน้าเนี่ย Exynos เนี่ยไม่น่าจะทำให้ทุกคนผิดหวังเป็นครั้งที่พันครั้งที่ล้านนะครับก็วันนี้ก็เป็น ข้อมูลทั้งหมดนะครับถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้เสือๆนะครับก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe